สกรีนสองสีด้วยเครื่องระบบสกรีน แม่น ตรง ไม่ต้องเล็ง คลิปนี้มาชมรีวิวการทำงานของเครื่องสกรีนรุ่น เอ็น เจ สี่ร้อย Servo ที่ทำงานพร้อมกับเครื่องระเบิดผิวกันครับ การระเบิดผิวพลาสติก คือการใช้ความร้อนจากเปลวไฟ ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลบนพื้นผิวพลาสติกให้ห่างกัน เมื่อนำไปสกรีน สีจะติดบนพื้นผิวได้ดียิ่งขึ้นครับ จุดเด่นของเครื่องสกรีนรุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับค่าสี การทำงานจะเป็นอย่างไร มาเริ่มกันเลยครับ ติดตั้งบล็อกสกรีนเทหมึกสี และสั่งการทำงานผ่านหน้าจอทัชสกรีนจุดนี้ได้เลย ขั้นแรกก่อนอื่นใด นำชิ้นงานขวดพลาสติกมาทำการระเบิดผิวก่อนเลยครับ ตัวเครื่องจะมีสายพานลำเลียงชิ้นงานไปข้างหน้า และทำการหมุนชิ้นงานไปด้วยในตัว เพื่อให้ทุกพื้นผิวชิ้นงานโดนความร้อนเท่าๆกันครับ โจทย์งานสกรีนชิ้นนี้คือการสกรีนสองสี ด้านหน้าและด้านหลัง ในการสกรีนสีที่หนึ่งจะเป็นการสกรีนปกติ โดยตัวเครื่องจะสกรีนด้านหน้าและด้านหลังในครั้งเดียวเลยครับ จากนั้นมาเริ่มการสกรีนสีที่สองกันครับ ทางเราก็จะทำการเปลี่ยนบล็อกก่อนเป็นลายของสีที่สองเทหมึกสีตามปกติได้เลย รอบนี้เราจะใช้เซ็นเซอร์กำหนดจุดสกรีน โดยตัวเซ็นเซอร์จะทำการจำค่าสีที่เราได้กดบันทึกไว้ เมื่อใส่ชิ้นงานชิ้นต่อไปเซ็นเซอร์จะส่งค่าให้ตัวเครื่องสกรีนรับรู้ ว่าจุดใดคือจุดเริ่มต้นที่ต้องสกรีนในชิ้นงานนี้ เครื่องสกรีนจะทำการหมุนตำแหน่งจิ๊กยึดจับเพื่อให้ได้ตำแหน่งตรงตามที่เราได้บันทึกไว้และสกรีนลายสีที่สองลงไป นี่เลยครับจะเห็นว่าตัวเครื่องสกรีนจะหมุนชิ้นงานให้อัตโนมัติก่อนสกรีน ระบบนี้จะทำให้ได้ลายสกรีนสีที่สองที่ตรงตำแหน่ง ความคลาดเคลื่อนน้อยชิ้นงานออกมาสวยงามมืออาชีพ มีมูลค่าสุดๆ ท่านใดที่มองหาเครื่องสกรีนแบบนี้อยู่หรือมีโจทย์สกรีน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอด NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลยครับ